ชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องเพตรานฤมิตเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ สุตาทาโรพเวยะ คนฉลาดควรเป็นนักอ่านและฟัง
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปชมภาพการแสดงแสงสีเหนือโคลอสเซียมในกรุงโรมของอิตาลีนะครับเพื่อหวังชิงการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Expo 2030 นะครับซึ่งมีการใช้โดรนกว่า 500 ลำทำการแสดงภาพที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของอิตาลีครับอาทิภาพวาดของเลโอนาร์โด ดาวินชี จิตรกรชื่อดัง เพื่อแสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่มีมาอย่างยาวนานครับเราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ